And I will be, and you know I'll be too. And I'll make three. I'll be your best friend too. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever.
เชิญตามสบายเลยนะครับ แล้วว่าแต่ว่ามีธุระอะไรเหรอครับถึงมาหากันแต่เช้าเลย หรือว่ามีเรื่องด่วนเกี่ยวกับคดีหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ค่ะ คือพอดีว่าฉันมานึกๆดูแล้วนะคะ เรื่องของคดีเนี่ยฉันอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหน่อยนะคะ คือก็แค่อยากจะทราบว่าคุณมีความเกี่ยวข้องหรือว่าความสัมพันธ์อะไรกับผู้ตายหรือเปล่าคะ เออคือที่ถามเนี่ยไม่ได้จะเออไม่ได้จะสงสัยอะไรนะคะ แต่แค่อยากจะรู้นะคะ
เธอเป็นเลขาคนสนิทของพ่อนะครับ แล้ววันนั้นวันที่เกิดเหตุ เธอก็กำลังจะ
เออเป็นแบบนี้เองเหรอคะเนี่ย น่ะน่ากลัวเหมือนกันนะคะ ถือว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ โชคร้ายไม่น้อยเลยนะคะเนี่ย โห
คนใกล้ตัวงั้นเหรอ คนใกล้ตัวที่ว่าเนี่ยไม่ได้หมายถึงสามีตัวเองหรอกใช่ไหม แต่หมายถึงคนอื่น ถ้าเกิดว่าเป็นสามีควรจะต้องบอกตรงๆนะสิ งั้นเอาไงดีล่ะ อืม ฉันนึกยังไงก็นึกไม่ออกแฮะ เออคุณอาชีระคะ คือว่าฉันขอยืมใช้ห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะ
อ้อได้ครับ ห้องน้ำอยู่ตรงนั้นเลยครับ เชิญได้เลยครับ ตามสบายเลย
รบกวนหน่อยนะคะ ขออนุญาตค่ะ โอ๊ยข้อมูลก็ไม่ได้สักอย่างเลยให้ตายสิ ทำไมเขาเนี่ยมีความลับเยอะจังเลยนะ จะหาเองก็ไม่ได้ จะให้บัวทองช่วยก็ไม่ได้ ให้ตายสิเฮ้ยเรื่องเนี้ยฉันต้องรับผิดชอบเต็มๆเลยใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยแล้วผู้หญิงคนนั้นนะก็ขยันมาหาฉันจริงๆ ทำไมไม่ไปหาพี่สาวฉันบ้างนะ ให้ตาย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 
ว่าแต่ว่าคุณซานตะวันกับคุณบัวทองนี่ดูสนิทกันจังเลยนะครับ
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกนะคะ บางคนก็บอกว่าเราเหมือนกันจะตาย แต่ฉันว่าไม่เหมือนนะคะยายน้องสาวเนี่ย เป็นคนค่อนข้างที่จะแก่นแก้วไปหน่อย แล้วก็ที่ผลีผลามมาบ้านคุณแบบเนี้ยต้องขอโทษด้วยนะคะ
<laughs> แหมฝาแฝดเนี่ยชอบทำให้คนทึ่งได้ตลอดเวลาจริงๆนะครับแต่เดี๋ยวนะ เมื่อสักครู่นี้คุณเรียกคุณซอนตะวันว่าน้องสาวเหรอครับ
ใช่ค่ะ ฉันเกิดก่อนซอนตะวันประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ก็เลยมีสิทธิ์เป็นพี่สาว
แหมฝาแฝดคู่เนี้ยทำผมสับสนซะแล้วนะครับ ผมก็คิดว่าคุณซอนตะวันเป็นพี่มาตลอดนะครับเนี่ย
เอะกำลังนินทาอะไรอยู่หรือเปล่าคะเนี่ยได้ยินชื่อฉันเต็มๆเลยนะคะ
เปล่านะครับเปล่าเลยใครจะไปกล้านินทาเอ่อคุณนักสืบผู้เลื่องชื่อล่ะครับ <laughs> ก็แค่คุยเรื่องจิปาถะนะ
ค่ะ เออต้องขอโทษด้วยนะคะที่มารบกวนน่ะ ถ้าไม่ว่าอะไรพวกเราขอตัวกลับกันก่อนนะคะ ขอตัวค่ะ
อ๋อได้เลยครับงั้นเดินทางปลอดภัยนะครับสาวๆระวังตัวกันด้วยล่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณอาชิระที่เป็นห่วงนะ
นี่เมื่อกี้คุยอะไรกับคุณอาชีระนะฮะ
ไม่มีอะไรหรอกนะแค่คุยเรื่องเลื่อยเปื่อยน่ะ
พูดแบบเนี้ยตัวชอบคุณอาชีระงั้นเหรอ
เปเปล่าสักหน่อยนะ
ใช่ ระวังตัวกันด้วยนะครับ ระวังจะเกิดอุบัติเหตุแบบที่ไม่คาดฝันมาก่อน ดูเหมือนว่าความจริงใกล้ถูกเปิดเผยแล้วสินะ ฉันคงต้องรีบเก็บงานแล้วล่ะ ที่จ้างพวกเธอมาน่ะ ก็ไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้หรอกนะ แต่ว่าเธอถลำลึกเกินไปซะแล้ว เฮ้ย เอาเถอะ คอยสั่งให้หมอนั่นปิดบัญชีทีหลัง และส่วนอีกคนหนึ่งเดี๋ยวจัดการเองก็แล้วกันอ่ะ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพอดีเลยนะครับ อนูบิส ฉันมีงานให้แกทำนะ ไปช่วยกรุณาทำให้มันเรียบร้อย แล้วก็เก็บกวาดหลักฐานให้มันดีล่ะ ไม่อย่างนั้นล่ะก็เรื่องได้สาวมาถึงฉัน แกน่ะจะเป็นคนเจ็บตัวแทนเข้าใจไหม
อะไรกันเนี่ย เข้ามาก็เอาแต่บ่นบ่นบ่นแล้วก็สั่งงานอยู่ได้ แล้วเรื่องที่ให้ไปสืบมาเนี่ย ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยหรือไงกันฮะ
เออ ไอ้ได้มันก็ได้อยู่ล็อก แต่ว่าฉันอยากจะรีบเก็บกวาดให้มันเรียบร้อยซะ ให้ตายสิ สองคนนั้นใกล้จะรู้ความจริงเข้าไปทุกที่แล้ว ฉันไม่อยากให้มันยืดเยื้อนัก